เหรอคะก็ คิดว่าแบบคือคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าแบบ เอออยากได้ก็ไปฟ้องเอาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนฟ้องเราก็มีการส่งหนังสือ
ใช่ค่ะก็มีการ
อืมไม่ได้ฟ้องเลย
ใช่ก็ปรึกษาทนายปรึกษาปรึกษาทนายแล้วก็จะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดนะคะว่าทนายจะรับแบบเคสเล็กๆคิดว่ามันเป็นเคสเล็กแล้วก็เป็นยอดเงินที่แบบเล็กมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็แบบลองปรึกษาดูให้ทนายทนายก็บอกว่าให้ส่งหนังสือให้ส่งหนังสือแบบทวงถามเงี้ยค่ะ
สองรอบ
ใช่ส่งสองรอบก็ได้ไป ก็มีการติดต่อกลับมาแต่คือติดต่อกลับมาเขาก็ใช้คำพูดที่แบบ คือเรียกว่าทำร้ายจิตใจเราดีกว่าไม่ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวหรือว่าอะไรใดๆเลยแต่คือแบบคำพูดที่เขาใช้คือแบบอ่ะนั้นก็ไปเจอกันที่ศาลทั้งๆที่เราไม่จำเป็นต้องไปขึ้นศาลคือเราส่งเราส่งหนังสือไปไกล่เกลี่ยแล้วให้ทนายส่งหนังสือไปไกล่เกลี่ยใช่ไหมคะก็คือเขาก็ยังแบบ
อืม
มาใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจอยู่เราคิดว่าเราเราแบบไม่อยากโดนเอาเปรียบตรงนี้
อ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบ เราไม่ได้ไปยึดทรัพย์หรือว่าอะไรของเขามาคือเราคิดว่าเราทำถูกต้องใช่ค่ะก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคถ้า
กับยอดเงินแค่นี้ทำไมคิดจะฟ้อง
ใช่เขาก็เลยคิดแบบ
เพราะอะไร
เออถ้ามันนั้นก็นั้นก็ให้กฎหมายลองดำเนินดูแล้วกันดำเนินตามกฎหมายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะได้แบบเป็นการที่ไม่ให้เขาอ่ะจะได้ไปเอาเปรียบคนอื่นแบบเนี้ยด้วย ค่ะเพราะว่าก็ ที่ฟังมาก็คือแบบเราก็ไม่อยากพาดพิงอะไรใครแต่ว่าคืออยากอยากคือให้ให้เขาเป็นหนี้ใครอ่ะให้เขาใช้เถอะเขาอย่ามาแบบมาใช้คำพูดที่ว่า รอก่อนผัดไปก่อนอะไรแบบเนี้ยคือใช่คือเงินใครอ่ะไม่ว่ามากหรือว่าน้อยอ่ะแต่คิดว่าเขาก็อยากได้คืนเพราะว่าทุกคนอ่ะเขาทำงานน้ำพักน้ำแรงทั้งนั้นแหละอย่างอย่างต่ายก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคะคือเงินไม่ใช่ไปไปไม่ใช่ไปที่จะให้คุณที่จะซื้อของไปแล้วคุณจะไปมาผ่อนเราเราก็ต้องมาหมุนใช้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าแบบอยากให้เป็นแบบอุทาหรณ์มากกว่าอยากให้
อยากได้ไปฟ้องเอา ค่ะ
ไม่ต้องแบบให้ใครโดนเอาเปรียบมากกว่าใช่ค่ะใช้คำที่ว่าแบบไม่ต้องไปแบบไม่ต้องเอาไปเอาเปรียบใครไม่ต้องคิดเขาว่าเออเราเอาของเขามากินมาใช้หมดแล้วจะต้องแบบเออไม่จ่ายก็ได้อะไรอย่างงี้มันไม่ใช่เขาอาจจะเดือดร้อนอยู่ก็ได้นะคะคนที่คุณเอามาอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณคุณไม่ถามเขาเลยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะประมาณนั้น
อืม อืม แล้วมีคนถามมาเยอะมาก เรื่องค่าทนาย แปดพัน กับยอดเงินที่เราฟ้อง มันคุ้มไหมคะ
คุ้มไหม ตอนแรกคิดว่าไม่คุ้ม แต่พอ พอคิดไปแล้วลองให้ดำให้ทนายอะค่ะดำเนินเรื่องดำเนินการ เอกสารอะที่ทนายปริ้นไปต่ายอ่านทุกคำแต่อ่านแต่แต่นั่งอ่านแล้วก็อ่าคำเบิกความเนาะก็นั่งอ่านนั่งทำการบ้านเหมือนทำอ่านตอนประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มอะไรเงี้ยก็ก็คิดว่าทนายทำงานแบบ คือเคสเล็กๆเขายังรับ แล้วเขาต้องมาตีโจทย์ความให้เราอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเขาจะเข้าข้างใคร ไม่ใช่ว่าทนายจะเข้าข้างข้างเราคนเดียว คือแบบว่าอ่ะอันไหนถูกก็ว่าถูกใช่ไหมคะ โดยเฉพาะแบบว่าต่ายก็คิดว่าต่ายไม่ได้ทำอะไรแบบนอกเหนือจากที่ว่าต่ายจะฟ้องเขาไม่มีความแค้นส่วนตัว แล้วก็ คือพอทนายทำหนังสือมาเราก็คิดว่าแบบเออมันคุ้มอะค่ะ มันคุ้มกับการที่เราจ้างเขา เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนโดนเอาเปรียบมากกว่า ใช่ค่ะ มัน เงิน แปดพัน ถามว่าคุ้มไหม เราเรามาดำเนินเรื่องเองไม่ได้นะคะ เรามาดำเนินเรื่องเองไม่ได้ แล้วก็ คือเราจะไปวู่วามหรือว่าไปหาเขาที่ทำงานเลย มันก็จะเป็นอีกคดีหนึ่ง ไม่เอาดีกว่า ก็ให้ทนายดำเนินดำเนินการดีกว่าค่ะ ให้มันเป็นขั้นตอนแบบถูกต้องตามกฎหมายไปดีกว่า แบบนั้นดีกว่า ค่ะ
โอเค